ค่ะ เดือดๆอย่างนี้นะคะ ปิดเตาแก๊สไว้เลยค่ะ คุณกันจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วใส่เกลือ ประมาณหนึ่งนะคะ เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่แรงนะคะ ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ย้อนมาอย่างเงี้ยคุณกันจะชอบคนอย่างเงี้ยค่ะ การคน
ไปเลยค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี คุณกันซื้อมา1 กิโลนะคะ จะมาเคี่ยวนะคะ แล้วก็มี หนืดๆหรือยังค่ะ เคี่ยวไปก็ฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ คิดอะไรเพลินๆไปนะคะ หนืดๆหรือยังค่ะ เคี่ยวไปก็ฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ คิดอะไรเพลินๆไปนะคะ ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ย้อนมาอย่างเงี้ยการจะชอบคนอย่างเงี้ยค่ะ การคนค่ะ เดือดๆอย่างนี้นะคะ ปิดเตาแก๊สไว้เลยค่ะ คุณกันจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ น้ำเคี่ยวเย็นแล้วนะคะ คุณกันก็จะเอามาใส่เครื่องปั่น จะทำปั่นเป็น สี แล้วใส่เกลือ ประมาณหนึ่งนะคะ เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่แรงนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ให้ท่วมๆเลยค่ะ กะประมาณได้นะคะเราว่าท่วมแค่เนี้ย ให้ท่วม คุณการจะเคี่ยวย้อนไปแล้วก็เคี่ยวกลับมาอย่างนี้นะคะ ผ่านไป 20 ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ย้อนมาอย่างเงี้ยคุณการจะชอบคนอย่างเงี้ยค่ะ การคน
น้ำตาลเคี่ยวใช้ปรุงรสส้มตำแล้วก็ยำนะคะ วิธีการทำก็ง่ายง่ายค่ะ เดี๋ยวคุณการพาไปทำนะคะ
นิดนึงนะคะ เราจะเคี่ยวประมาณ 20 ถึง 30 นาทีนะคะ เราดูความ ว่าน้ำตาลออกมาค่ะ เดือดๆอย่างนี้นะคะ ปิดเตาแก๊สไว้เลยค่ะ คุณกันจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ นิดนึงนะคะ เราจะเคี่ยวประมาณ 20 ถึง 30 นาทีนะคะ เราดูความ ว่าน้ำตาลออกมา
ไปเลยค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี คุณกันซื้อมา1 กิโลนะคะ จะ มาเคี่ยวนะคะ แล้วก็มีค่อยๆเคี่ยวนะคะ อันนี้เราต้องเหมือนกับว่าใจเย็น
ไปเลยค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีคุณกันซื้อมา1 กิโลนะคะจะ มาเคี่ยวนะคะแล้วก็มีนะคะจะช่วยให้น้ำตาลกับ น้ำมะขามเปียกเข้าไปด้วยกัน เหนียวหนืดดีนะคะ รอเดือดสักพักหนึ่งนะคะก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะให้ท่วมๆเลยค่ะ กะประมาณได้นะคะเราว่าท่วมแค่เนี้ยให้ท่วม นิดนึงนะคะเราจะเคี่ยวประมาณ 20 ถึง 30 นาทีนะคะเราดูความ ว่าน้ำตาลออกมานะคะจะช่วยให้น้ำตาลกับ น้ำมะขามเปียกเข้าไปด้วยกัน เหนียวหนืดดีนะคะ รอเดือดสักพักหนึ่งนะคะก็จะ
คาราเมลค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดูค่ะเป็นสีนะคะเป็นสี คาราเมลสวยงามค่ะ ไปเลยค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีคุณกันซื้อมา1 กิโลนะคะจะ มาเคี่ยวนะคะแล้วก็มี
น้ำตาลเคี่ยวใช้ปรุงรสส้มตำแล้วก็ยำนะคะวิธีการทำก็ง่ายง่ายค่ะเดี๋ยวคุณกันพาไปทำนะคะ คาราเมลค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดูค่ะเป็นสีนะคะเป็นสี คาราเมลสวยงามค่ะ
นะคะจะช่วยให้น้ำตาลกับ น้ำมะขามเปียกเข้าไปด้วยกัน เหนียวหนืดดีนะคะ รอเดือดสักพักหนึ่งนะคะก็จะค่อยๆเคี่ยวนะคะ อันนี้เราต้องเหมือนกับว่าใจเย็น
ไปเลยค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีคุณกันซื้อมา1 กิโลนะคะจะ มาเคี่ยวนะคะแล้วก็มีไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ย้อนมาอย่างเงี้ยคุณกันจะคนอย่างเงี้ยค่ะ การคน
คาราเมลค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดูค่ะเป็นสีนะคะเป็นสี คาราเมลสวยงามค่ะคาราเมลค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดูค่ะเป็นสีนะคะเป็นสี คาราเมลสวยงามค่ะ
ค่ะ เดือดๆอย่างนี้นะคะปิดเตาแก๊สไว้เลยค่ะ คุณกันจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ
น้ำเคี่ยวเย็นแล้วนะคะคุณกันก็จะเอามาใส่เครื่องปั่น จะทำปั่นเป็น สีน้ำตาลเคี่ยวใช้ปรุงรสส้มตำแล้วก็ยำนะคะวิธีการทำก็ง่ายง่ายค่ะเดี๋ยวคุณกันพาไปทำนะคะ
นาทีนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายกับใส่น้ำมะขามเปียกเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณกันก็จะคนไปอย่างเงี้ยค่ะคนค่ะ เดือดๆอย่างนี้นะคะปิดเตาแก๊สไว้เลยค่ะ คุณกันจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ
น้ำตาลเคี่ยวใช้ปรุงรสส้มตำแล้วก็ยำนะคะ วิธีการทำก็ง่ายง่ายค่ะ เดี๋ยวคุณกันพาไปทำนะคะ ไปเลยค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี คุณกันซื้อมา1 กิโลนะคะ จะมาเคี่ยวนะคะ แล้วก็มีนาทีนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายกับใส่น้ำมะขามเปียกเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณกันก็จะคนไปอย่างเงี้ยค่ะ คนนาทีนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายกับใส่น้ำมะขามเปียกเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณกันก็จะคนไปอย่างเงี้ยค่ะ คนไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ย้อนมาอย่างเงี้ยคุณกันจะคนอย่างเงี้ยค่ะ การคน
ไปเลยค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี คุณกันซื้อมา1 กิโลนะคะ จะมาเคี่ยวนะคะ แล้วก็มี
น้ำตาลเคี่ยวใช้ปรุงรสส้มตำแล้วก็ยำนะคะ วิธีการทำก็ง่ายง่ายค่ะ เดี๋ยวคุณกันพาไปทำนะคะ
ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ย้อนมาอย่างเงี้ยคุณกันจะคนอย่างเงี้ยค่ะ การคนค่ะ เดือดๆอย่างนี้นะคะ ปิดเตาแก๊สไว้เลยค่ะ คุณกันจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ
น้ำเคี่ยวเย็นแล้วนะคะ คุณกันก็จะเอามาใส่เครื่องปั่น จะทำปั่นเป็นสี
หนืดๆหรือยังค่ะ เคี่ยวไปก็ฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ คิดอะไรเพลินๆไปนะคะ
ไปเลยค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี คุณกันซื้อมา1 กิโลนะคะ จะมาเคี่ยวนะคะ แล้วก็มีค่ะ เดือดๆอย่างนี้นะคะ ปิดเตาแก๊สไว้เลยค่ะ คุณกันจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ
น้ำเคี่ยวเย็นแล้วนะคะ คุณกันก็จะเอามาใส่เครื่องปั่น จะทำปั่นเป็นสี ไปเลยค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี คุณกันซื้อมา1 กิโลนะคะ จะมาเคี่ยวนะคะ แล้วก็มี คุณกันจะเคี่ยวย้อนไปแล้วก็เคี่ยวกลับมาอย่างนี้นะคะ ผ่านไป 20 นาทีนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายกับใส่น้ำมะขามเปียกเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณกันก็จะคนไปอย่างเงี้ยค่ะ คนไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ย้อนมาอย่างเงี้ยคุณกันจะคนอย่างเงี้ยค่ะ การคนค่อยๆเคี่ยวนะคะ อันนี้เราต้องเหมือนกับว่าใจเย็น
คาราเมลค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูค่ะ เป็นสีนะคะ เป็นสี คาราเมลสวยงามค่ะ
นะคะ จะช่วยให้น้ำตาลกับน้ำมะขามเปียกเข้าไปด้วยกัน เหนียวหนืดดีนะคะ รอเดือดสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะนิดนึงนะคะ เราจะเคี่ยวประมาณ 20 ถึง 30 นาทีนะคะ เราดูความ ว่าน้ำตาลออกมา
คาราเมลค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูค่ะ เป็นสีนะคะ เป็นสี คาราเมลสวยงามค่ะ
ปิดค่ะ เดือดๆอย่างนี้นะคะ ปิดเตาแก๊สไว้เลยค่ะ คุณกันจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ
ไปเลยค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี คุณกันซื้อมา1 กิโลนะคะ จะ มาเคี่ยวนะคะ แล้วก็มี
น้ำตาลเคี่ยวใช้ปรุงรสส้มตำแล้วก็ยำนะคะ วิธีการทำก็ง่ายง่ายค่ะ เดี๋ยวคุณการพาไปทำนะคะ
หนืดหรือยังค่ะ เคี่ยวไปก็ฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ คิดอะไรเพลินๆไปนะคะ
ไปเลย